ไปเลยไปเลยไปเลยมาเพืองไปใส่ขนมเพืองมาเเลยมาเืองไดกินอไรส้อสป็นมันต้นพี่น้องชาวบ้านเคลื่ทิ่งพ้นเอามาต้นลงมาเข้มน้ำพี่น้องเรียมข่าย กาช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บกู้มันต้นี่น้อง <c oughs> สวัสดีสวัสดีคุณแม่น้องเอ็ซี่งไทยและทางลาพี่น้องตอนนี้กําลังเดินทางไปอ่ามักเพื่องพี่น้องนี่กําลังขึ้นเหือเกี่ยไปเดินทางไวประมาณโมงสามส้มงพี่น้องเฮยสายกาลังออกจากท่าไปขึ้น,นไปฮอดอ่าบ้านนี่ก่อน บ้านยังก็ไอขอดบ้านบ้านก็บงมั้งมักเพืองเนาะอดบ้านมักเพืองพี่าอดบ้านมักเพืองพลังออกเัืองพี่เ้องเดินทางไปกประมาณอ่สองประมาณสามชั่วโมงก็กว่า lạo tao mày lê, lê, lê sao bán sao bán sao bán không nói vào cuốn ăn đi chú bán đấy mặc quà mặc

มาซซดก,กับงามหลายพี่น้องอันนี้เป็นภวผู้น้ากายได้ปีน,นองเนือน้อน้ำทืนโสงตอนนี้กำลังเดินทางไปบ้านมะเพ่องพี่น้องอาเคี่ยทึ่งพี่น้องการที่ไม่เสียรบกวนจะไม่ลมพอมพี่น้อง ยังมีคมนอยู่เนาะ กำลังเดินทางไปบ้านมาักเฟืองพี่น้องตอนนี้กำลังคอดเครื่องทางอ่าเป็นธรรมศาสตร์กับง,งามหลายพี่น้องอันนี้เป็นหูผูน้ากายได้พี่น้องนด้อ่าน้่มทื่นโสงตอนนี้กำลังเดินทางไปบ้านมาักเฟืองพี่น้องอาเคิียดทึ่งพี่น้องกายที่ไม่เชียรบควรจะไม่ล่มพ้อมพี่น้อง มดอีโดมายูนี่เลยพี่น้องต่อ้นเราเอาเหือเอารถไสอ่าใส่เหือนี่พี่น้องวันนี้มาใส่เหือน้อยทั้งสเล่มคนกายายกันยูพี่น้องมีสองเล่ม

น้ำกัน <centro> ข <nt> ึ <monastery> <S <S ้นบัได้ไปเอาขึ้นเฮือน้อยต่อไปก็ได้บัดนี้กขับไปบ้าน้ะบัดนี้นี่พี่น้องอันนี้อ่าจอดอยู่นี่บนท่านหอดบ้านพี่น้องยังขึ้นเฮือต่ออีกอ่าเล่มนึงพี่น้องยังขึ้นเฮือเล่มน้อยพี่น้องขึ้นเฮือไหม

มาไกลเติบย no. ังต่ออีนี่เนาข้นเฮือต่ออีกขึ้ไปบ้านมักเพื่องนี่เนางเครื่องเครื่องเตียงต่อพี่นาะ

ໂຕອັດທີເຈີນນິນເຄນນຖືກສອງສອງຄດປປນຂົ มันต้นพี่น้องชาวบ้านเคลื่อ่งึ้นเอามาต้นลงมาเข็มน้ำพี่น้องเตรียมขายช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บกู้มันต้นพี่น้อง

ยังอยู่เรอเข้าไปดี time, pe like anyway. ้เยม่่มากเาเครื่องอ่ะตนม็นธรรมชาติพี่น้องเป็นธรรมชาติละก็มีต้นไม้หลายพี่น้ง อตอนนี้เส้นทางขึ้นไปอมักเพื่องพี่น้องถึงนางบังเพืองการมีสืีอรบกวนได้พี่น้องเลยก็จำเรื่องแล้วนี่หไปนี่แล้ว่านี่นีนนนน

ơ hello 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 hello

ะ้อา

แค่มันต้อนเราไตอนเรเคเอาถั่ยโยนนเ่ยเออไซ<ม>ประมาณนี้พี่น้อ,อ,นองรถฮอตพังรวบาดนี่พี่น้องเดินทางต่อไปนี่